สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Boss What the Fuck นะครับผมกับเกม FIFA 22 เช่นเดิมนะครับวันนี้มาอยู่กับ เรดฟิลด์ทาว อีกครั้งนะครับผมใน part ที่สองของซีซั่นสุดท้ายนะครับวันนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปเรามีเงินอยู่ราวๆนะครับประมาณสี่สิบล้านปอนด์ และประเด็นหลักเลยนะครับผมก็คือเดี๋ยวเราจะต้องไปหาตำแหน่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะฮะ ประเด็นคือตอนนี้เนี่ยเอาจริงๆทีมเราค่อนข้างครบเครื่องแล้วนะถ้าเริ่มจากผู้รักษาประตูก็เป็นเอดูอาร์เมนดี้นะครับในวัยที่อายุเยอะเลยครับแต่ว่า status พี่แกก็ยังค่อนข้างที่จะดีอยู่นะแล้วก็ไล่มาแรมตี้แบ็คขวามีความจี๊ดจ๊าดซาลิบามีความสูงนะครับแล้วก็เล่นลูกหนักได้ครับลิซันโดมาร์ติเนสไม่ต้องพูดถึงครับคือ เรียกว่าพิทบูดีๆนี่เอง <laughs> ดูชิบหายแล้วก็ไทเลอร์มาเลเซียครับอีกหนึ่งรายที่ ส่วนตรงกลางเนี่ยคือทางด้านของกามาร่าครับเป็นกลางรับตัวจริงของเราเลยครับแล้วก็จะมี เกมรุกเป็นทางด้านของลีเดลอมครับเบยิสตี้อุนแดและก็เกลฮาร์ดสำรองนี่ก็จะมีทางด้านของไรอันเคนนะครับที่ดึงมาในปีที่แล้วรวมถึงเซนเตอร์ก็จะมีเอเวดี้นะครับผมแล้วก็ทางด้านของเอซิลิคอนซ่าอีกแล้วก็ทางด้านของโทมัสตาวาเรสอีกแล้วก็เบนาบี้อีกโอ้โหถือว่า squad depth ของเราค่อนข้างแน่นนะแต่ผมคิดว่ายังมีอีกหนึ่งตำแหน่งนะถ้าเกิดสมมติว่าเราได้นักเตะที่แบบโอ้โหแน่นๆมาดีๆมาสักหนึ่งรายเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคมากคือทางด้านของกลางรับที่จะลงมาแทนมิเชลซาดิเล็กครับถามว่าซาดิเล็กเล่นดีไหมผมว่าก็ดีนะแต่ว่าถ้าได้ดีกว่าซาดิเล็กเป็นระดับ World Class ผมว่าทีมเราจะเฟี้ยวกว่านี้เยอะเลยนะครับผมคิดดูถ้าเกิดสมมติว่ากลางรับเพิ่มแบบ World Class เข้ามาอีกคนผมบอกเลยว่าบันเทิงนะก็ต้องยอมรับว่า World Class ซี ดี เอ็ม นะครับอายุอานามในเกมเนี่ยก็ผ่านพ้นไปไกลแล้วเดี๋ยวพอดูครับว่าใครที่เราจะสามารถเซ็นมาได้บ้างครับเริ่มต้นการคนแรกคือ เรอันโดเปเรเดสคือผมอยากได้นะส่วนหนึ่งรายเนี่ยผมว่ามีความเป็นไปได้สูงอยู่คือทางด้านของคาวินฟิลลิปครับวัยสามสิบสองปีเองผมว่าโอเคนะเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วด้วยนะครับผมว่าลูกหนักลูกตันพี่แกมีแน่นอนและทุกคนลองคิดดูดิกามาร่าคู่กับคาวินฟิลลิปผมว่าน่าจะ น่าจะดุจะจัดสำหรับกลางรับตัดเกมของเราคู่เลยนะฮะผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับคาวินฟิลลิปครับส่วนอีกสองรายเนี่ยจะเป็นแบบสายอาวุโสไปเลยครับคือทางด้านของคาเซมิโร่คือทางด้านของคาเซมิโร่เนี่ยราคาถูกมากแต่ประเด็นคือถ้าเกิดสมมุติว่าผมเซ็นคาเซมิโร่เข้ามานะสมมุตินะครับจะกลายเป็นว่าเรดฟิลด์ทาวน์ในซีซั่นสุดท้ายเนี่ยจะกลายเป็นเหมือนแมนยูในยุคปัจจุบันเลยเพราะว่าทางซ้ายจะเป็นไทเรลมาเลเซียมิลิซาโดมาติเนสและก็ มีกลางรับเป็นกาเซมิโร่นะครับผมก็คล้ายๆเลยนะคล้ายๆกับทรงแมนยูเลยแล้วก็อีกหนึ่งรายคือเอ็นโกโลกองเต้ครับ เอ็นโกโลกองเต้เนี่ยก็คือวัยสามสิบเจ็ดปีแต่ว่าทุกคนอย่าเพิ่งไปดูนะว่าวัยมันสูงนะครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือในเรื่องของการเข้าปะทะเนี่ยก็ยังดุดันเหมือนเดิมครับอ่าแล้วก็การเล่นเกมรับ defensive awareness เนี่ยโอ้โหเก้าสิบถือว่ายังดีอยู่นะทุกคนมี leadership ด้วยนะครับคือเอาจริงๆเนี่ยเลือกยากนะสำหรับสี่คนนี้เอาละครับผมเดินหน้าต่อไปลุยเกมแรกวันนี้ครับแล้วก็เป็นเกมสุดท้ายของการอุ่นเครื่องครับเอาละครับผมเดินหน้าต่อไปเกมแรกครับวันนี้จัดไปครับนัด final นะครับผมศึกชิงแชมป์ฟุตบอลเอเชียนอีลิทคัพครับเป็นการอุ่นเครื่องนะครับผมจัดไปเลยละกัน เอาละครับผมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายครับเป็นนัดชิงชนะเลิศด้วยครับถ้าเกิดสมมติว่าเราชนะนัดนี้เราจะได้เงิน เพิ่มเข้ามาในคลังในการซื้อขายเพิ่มครับก็ถือว่าเกมนี้ดูเหมือนจะเป็นการอุ่นเครื่องที่ไม่สำคัญแต่จริงๆสำคัญครับมีเดิมพันด้วยเงินราวๆ สามถึงสี่ ล้านปอนด์ครับทุกคนเอาละครับเกมเริ่มแล้วครับกวางโจว เอฟ ซี เขี่ยบอลเริ่มต้น แล้วเข้ามาตรงกลางโอ้โหดูครับเอาเรื่องจริงๆและจังหวะนี้จะไปลิซันโดมาร์ติเนสเบรกเลยโอ้โห โอ้โห ไม่ธรรมดาครับกวางโจว เอฟ ซี ต่อมาสวยแต่ ฟาคุนโดอีกครั้งหนึ่ง ฟาคุนโดเห็นทางซ้ายเป็นมาเลเซียเติมมาแล้วมาเลเซียเปิดคอสเข้ามาจังหวะนี้มงแล้วโอ้โหไม่เข้าเฉยเลยจากโจเกลฮาร์ด ผู้มาเลเซียเปิดมาดีเหมือนกันแหละครับเกลฮาร์ดก็ขึ้นได้ดีแล้วแต่บอลมันฉลับถากเสาสองไปแบบน่าเสียดายเสียดายครับโอ้โห ป้ายมาแล้วครับจังหวะนี้เข้ามาสวยแล้วจะไปต่อไหมซาลิบาหยุดอยู่เลยซาลิบาออกซ้ายไปให้ฟาคุนโดครับ ฟาคุนโดเลี้ยงไปเลยคือเร็วกว่าอยู่แล้วฟาคุนโดเปิดเข้าด้านในชิง หนึ่งสองลินเดลอมออกมาลินเดลอมอีกทีหนึ่งลินเดลอมออกขวาแล้วป้ายต่อให้อุนแดเปิดเข้าด้านในเกลฮาร์ดยิงโอ้โหลูกนี้ สวยจัดๆครับไม่ต้องเร่งรีบรีบร้อนอะไรกันมากครับโอ้โหแล้ว เข้าทำค่อนข้างดีครับต้องชมลีเดลอมครับหลุดขึ้นมาเนี่ยพี่แกไม่เลือกยิงนะไหลต่อให้อุนแดทางขวาครับแล้วอุนแดก็ปาดต่อให้ เกลฮาร์ดแบบชิวๆเลยครับก็ต้องยอมรับนะว่าอุนแดเนี่ยเป็นการซื้อเข้ามาที่ ค่อนข้างคุ้มค่าที่สุดเลยก็ว่าได้ตั้งแต่เล่นมาเพราะว่ามาฟรีนะครับถ้าทุกคนจำได้มาฟรีพี่แก free agent แล้วโอ้โหเราได้ของฟรีระดับอุนแดมานี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยฮะถึงแม้จะมาในช่วงวัยที่ ราวๆเลขสามแล้วนะครับแต่ก็ยังโอเคนะเป็นเตะมุมของเรดฟิลด์ทาวน์เชนกิตอุนแดเปิดโค้งมาลิซาโดมงแล้วโหโดนกวาดออกไป ซาดิเล็กมาที่ซาลิบา ซาลิบายังเอาตัวรอดได้และยกกลับไปตั้งกันใหม่ไม่รีบร้อนครับไทเดอร์มาเลเซีย ข้ามมาแล้ว เจอปะทะอย่างนี้เพื่อนส่งมาให้เล่นยากแต่ว่ามาเลเซียดูครับโอ้โห ไม่ยอมปล่อยจริงๆจังหวะนี้เอาตัวรอดมาได้ฟาคุนโดเปิดเข้าด้านในและชิงออกมาอีกแล้วจังหวะนี้ทำไม่ดีซาดิเล็กเปิดเข้าด้านใน ฟาคุนโดเห็นยานิทาจี้อ้อมมาฮาจี้หลุดมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหสวยมากๆครับ ดึงจังหวะแล้วยิงได้ดีมากครับ โอ้รู้สึกว่าจะเป็นสัมผัส ไม่รู้ว่าครั้งแรกของเขาในครึ่งหลังหรือเปล่ายานิทาจี้ คือช่องนี้ฟาคุนโดเปิดมาสวยมากครับ เนี่ยครับปาดต่ออ้อมหลังมาแล้วยานิฮาจี้เท้าซ้ายยิงสวยมากๆเลยฮะ เรียบร้อยเลยครับเป็นทางด้านของฮาจี้ครับประเดิมประตู เป็นประตูที่สองในเกมนี้เลยครับ สองศูนย์ จากฝั่งของเรดฟิลด์ทาวน์ แล้วหลุดขึ้นมาลิซานโดมาติเนสจิ้มไปกามาร่าปั๊มอยู่แล้วมาที่ฟาคุนโดฟาคุนโดแตะเข้าด้านในฟาคุนโดใช้ความเร็วฟาคุนโดไปอีกแล้วฟาคุนโดหลุดมาแล้วฟาคุนโดรอขวาเติมมาดีมากอุนแดอุนแดตัดเข้าในอุนแดออกซ้ายเท้าซ้ายผ่านตลอดแล้วอุนแดปั่นจังหวะนี้โอ้โห หาจังหวะยิงจนได้แล้วเชงกิสอุนแด เอาแล้วหลุดขึ้นมาสวยจังหวะนี้อันตรายมากครับแต่ว่าบูบากากามาร่า แล้วยิงหยอดเป้าเข้าเฉยโอ้โหลูกนี้ เหมือนจะไม่มีอะไรครับบอลก็เบาๆเหลือเกินแต่ว่า โอ้โหดูครับ คือยิงน้ำหนักดีเลยครับโอ้โหแล้วโดนบังด้วยครับโอ้โหไข่แตกเลยครับ เรฟิลทาวครับ โอ้ประมาทไม่ได้เลยฮะ หาวิไว้เปลี่ยนตัวเยอะเหมือนกันครับในครึ่งหลัง ออกขวาไปเลยครับโทมัสซาวาเรสเล่นกันง่ายๆมาที่ฟาบิโอรามอสฟาบิโอรามอสบอลติดแข้งติดขาเล็กน้อยบูบากากามาร่า ข้ามฟากไปแล้วถึงหรือเปล่าจังมงกลับมาได้ครับ แล้วหยอดมาแต่ว่าโทมัสตาวาเรสเกี่ยวได้อยู่เลยครับ แล้วเปิดเร็วขึ้นมาฟาบิโอรามอสฟาบิโอรามอสไปเองแล้วยังได้อยู่ครับมาที่กามาร่าแทงมาสวยฮาจี้แล้วฮาจี้สนใจที่ไหนไปเองเลยฮาจี้หลุดขึ้นมาเท้าซ้ายกดแล้วโอ้ยโดนเซฟเหลือเชื่อฮาจี้ แต่ว่าแรนเคนจะไปแย่งมาได้ครับ แรนเคนไปแย่งมาได้แล้วเปิดเข้าด้านในรามอสเท้าซ้ายกดไม่ดีเท่าไหร่ เว่ยชิงฮาวเจอกับนิโก้เอลเวดี้แล้วเอลเวดี้พี่แกก็เก๋าแล้วเอลเวดี้เอาเอาหลุดมาเฉยเลยครับโอ้โหเกือบไปแล้วต้องเคลียร์ทิ้งออกมาบอลก็จบตรงนี้เลยครับผมเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับเรดฟิลด์ทาวน์ครับ ชนะเฉือนไป สองหนึ่ง ครับ โอ้โหได้แชมป์แบบเฉือนๆเลยฮะเป็นสองประตูจากโจเกลฮาร์และก็ยานิทาจี้ครับ คือวันนี้กวางโจวเอาจริงๆก็สู้ได้ดีนะครับในฐานะนักเตะหรือว่าทีมจากเอเชียนะครับ เรดฟิลด์ทาวน์ก็หลังจากที่เปลี่ยนตัวสำรองลงมาเยอะมากในครึ่งหลังก็ค่อนข้างที่จะเสียทรงไปพอสมควรนะแต่ว่าก็ยัง ขืนได้ครับสุดท้ายก็สามารถเก็บใช้ได้ครับ และก็แชมป์นี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับผมเพราะว่ามีเดิมพันเป็นเงินที่เราจะต้องเอาไปเสริมทัพต่อนะครับ
Certainly weren't going through the motions. It meant a lot to them, and now they're about to receive their prize.
Well, it doesn't matter how important the competition is, you always want to win, and that's what they've done here.
And the trophy then.
อะไรครับผมสุดท้ายเราได้แชมป์ไปครับเป็นแชมป์จากฝ้าฝั่งประเทศจีนนะเอเชียอีลิทครับครับแล้วก็รู้สึกว่าจะชนะเจ้าภาพด้วยครับเป็นกวางโจว เอฟ ซี นั่นเองครับเรียบร้อยไปนะฮะก็แน่นอนนะครับผมเราเดินหน้าต่อไปเลยครับกับการที่เราจะต้องลุยหากองกลางตัวรับต่อไปครับด้วยจำนวนเงินที่เรามีเราได้ในส่วนของ Tournament Prize Money ครับเพิ่มเข้ามาอีกสี่ล้านครับก็จะเข้ามาสมทบทุนในส่วนของเงินของเราดูซิว่าเรามีทั้งหมดสี่สิบสี่ล้านปอนด์แล้ว นี่ครับเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชวัยสามสิบสามปีจริงๆผมก็อยากได้นะราคาสี่สิบเอ็ดล้านปอนด์เออน่าสนใจเหมือนกันคือมิลินโควิชซาวิชเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบเอ่อ ซี ดี เอ็ม นะครับเป็น ซี เอ็ม ตรงกลาง box to box แหละแต่ว่าผมว่าถ้าเขายืนต่ำเล่นคู่กับกามาร่าก็พอได้นะแต่อาจจะไม่ได้ตรงโจทย์สักเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดตรงโจทย์เนี่ยต้องเป็น ซี ดี เอ็ม นะแต่ว่าจริงๆผมอยากได้นะมิลินโควิชซาวิชครับราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะ โอ้โหเลือกยากจริงๆว่ะทุกคนการที่จะหากองกลางเข้ามา เหลือสัญญาปีเดียวก็เสร็จโจรดิทุกคนเอาล่ะ <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรกันมากมายเพราะว่าเขาบอกว่าสามารถต่อรองราคาอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง ล้านปอนด์แสดงว่าสัญญาต้องเหลือน้อยมากๆครับถ้าเกิดสมมุติว่าเขาโกงราคาเราไม่ได้เราก็สามารถปิดได้ในราคาสามสิบกว่าล้านปอนด์เท่านั้นในวัยสามสิบสองผมว่าโอเคเลยนะคาวินฟิลิปครับค่อนข้างที่จะเป็น ซี ดี เอ็ม ที่เติมเกมรุกได้เก่งด้วยครับมันก็ค่อนข้างที่จะเข้าปรัชญากับเราพอดีเลยนะโอเคผมเลือกได้แล้วสำหรับกองกลางตัวรับที่เราจะดึงเข้ามาก็คงไม่พ้นใครครับนอกจากคาวินฟิลิปเขาจัดไปเลยกันทุกคนอ่ะ มาแล้วครับก็เรามีเงินก้อนสุดท้ายที่สี่สิบสี่ล้านปอนด์ก็คาวินฟิลิปผมว่าแจ่มอยู่ฮะ เดี๋ยวเราขอต่อรองไปที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ครับทุกคนราคานี้ให้ sell on clause สิบเปอร์เซ็นต์ นะจัดไป โอเคนะคะ <laughs> เรียบร้อยครับโอ้โหเขาโกงเราไม่ได้อยู่แล้วครับอย่างที่บอกไปเขาโกงเราไม่ได้ครับสัญญาเขาเหลือเพียงแค่หนึ่งปีหรืออาจจะน้อยกว่าด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นวิถีทางของเราคือการไปซิลตัวมาแบบรวดเร็วครับแล้วก็คาวินฟิลิปน่าจะอยากกลับอังกฤษอยู่แล้วครับ เอาล่ะถือว่าปีนี้จะเป็นปีที่ เราได้นักเตะระดับแบบสูงๆหลายคนนะทุกคนจะถามว่า World Class ไหมก็อาจจะยังไม่ถึงอาจจะเป็น High Class แล้วกันแต่ว่าค่าเหนื่อยของเขาครับรับอยู่ที่เก่าคือ เก้าหมื่นสองพัน ปอนด์ครับถ้าเกิดมาที่ทีมเราเนี่ยก็อาจจะขอลดลงมาหน่อยไหมเหลือประมาณสัก รวมอีกประมาณ สามแสนห้าหมื่น ทุกคนอ่ะลองดูซิว่าจะยั่วยวนใจได้หรือเปล่าสำหรับ สัญญาฉบับนี้ครับจัดไป เอาละครับผมเรียบร้อยปิดดิวคาวินฟิลิปครับกองกลางสัญชาติอังกฤษครับจะเข้ามาตัดเกมให้กับเรดฟิลด์ทาวน์ครับโอ้โห ผมตื่นเต้นว่ะ เพราะผมชอบอยู่แล้วครับ ทางด้านของคาวินฟิลิป ทุกคนดูนะปีนี้เราเซ็นตัวที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงค่อนข้างเยอะนะ ไม่ใช่แบบตัว no name นะโทมัสตาวาเรสเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งคนที่อาจจะไม่ได้แบบ big name เท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าทุกคนหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันนะครับซาลิบานี่ก็มีชื่ออยู่นานแล้วนะครับผม แล้วก็มาเลเซียนี่ก็โอ้โหอะไรครับผมกองหน้า free agent ครับทางด้านของกอนซาโลซานโตส อุ้ยได้เรื่องอยู่นะ เจ็ดสิบห้า เรตติ้ง มีมูลค่า สิบ ล้านปอนด์เราเซ็นฟรีทุกคนผมว่า น่าเอามาลองศึกษาลองใช้ดูก่อนไหมอาจจะปั้นได้นะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้ว physical ของเขาเนี่ย ความคล่องกับกระโดดอะในวัย สิบแปด ผมว่าก็ดูมีทรงนะ ในเรื่องของ balance ก็ถือว่าเริ่มต้นได้ดีที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ อาจจะไม่ใช่แบบกองหน้าที่เร็วจี แต่ผมว่าโอเคนะ รวมถึง attacking position ครับ คือการยืนในการเล่นเกมรุกของเขาเนี่ยค่อนข้างดีนะ เจ็ดสิบห้า ครับ นี่นะทุกคนผมว่าเซ็นฟรีได้เลยอะซันโตส เพราะว่ามันดีอยู่นะ แล้วก็ work rate ในการเล่นเกมรุกคือ high ครับ เซ็นฟรีนะทุกคนของฟรีดีๆ ก็เอามาพัฒนาได้ทุกคนวัย สิบแปด ปีเอาล่ะ เดี๋ยวเราทำการเซ็นฟรีแล้วกันนะครับ ผมจัดไปทุกคน let's go ส่งทีมงานไปเจรจาต่อรองดูก่อนแล้วกันนะครับผมเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะครับ เอาล่ะ ดูซิว่าจะเจรจาออกมาได้ในราคาเท่าไหร่ ผมว่า free agent ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะเราไม่ต้องเสียเงินซื้อนะครับ ผมจัดไปเลยอะไรครับผมเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของดีลทางด้านของกอนซาโลซานโตสนะครับผมเด็กดาวรุ่งนะครับที่เราจะดึงเข้ามาสัญญา สี่ ปีครับ สองหมื่นสี่พัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับทุกคนอ่ะจัดไปเลยแล้วกันนะครับผมปิดดีลแบบเรียบร้อยครับ จัดไปเอาล่ะเข้ามาเพิ่มครับเสริมทัพมาในส่วนของกองหน้า ก็อาจจะมีโอกาสลงน้อยนะครับ แต่ว่าแน่นอนยังไงก็น่าจะเอามาขุนได้กับ gen ใหม่ที่เรามีนะทุกคนโอเคเลยล่ะเอาละครับผมเกมกับรีดยูไนเต็ดวันนี้นะครับผมเราจะได้เจอในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับทางด้านของรีดยูไนเต็ดผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาน่าจะเป็นแชมป์อะไรมา แต่ว่าเราในปีที่แล้วเรดฟิลด์ทาวน์น่าจะได้แชมป์คาราบาวคัพแล้วก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าได้หรือเปล่าน่าจะได้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็เอาเป็นว่าเราเจอกับลีดยูไนเต็ดนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปจัดทัพแล้วไปลุยกันก่อนนะครับผมจัดไปเอาเลยครับผมเกมกำลังจะเริ่มต้นครับในส่วนของศึกคอมมูนิตี้ชิลด์เริ่มต้น ก่อนที่จะเปิดพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับรีดยูไนเต็ดครับวันนี้เจอกับเรดฟิลด์ทาวน์ครับนี่คือปีสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนนำแรงใจมาเชียร์กันนะครับทีมของเราก่อนที่เราจะผันตัวไปปี สองพันยี่สิบสาม ทุกคนรีดยูไนเต็ดครับสิบเอ็ดตัวจริงรายชื่อดังนี้เลยนะครับผมวิกตอร์ลินเดเลิฟเนี่ยก็เล่นเป็นเซนเตอร์นะครับตัวหลักเลยนะครับตอนนี้ ริฟเดวิดเป็นแบ็กซ้ายนะครับผม มาในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ครับตรงกลางนี่มีเชเกตันเนี่ยแล้วก็จะมีซาอูครับโอ้ถือว่าเอาเรื่องครับซัมเมอร์วิลเป็นปีกซ้ายแล้วก็หน้าเป้าเป็นเมาเปครับไม่ธรรมดาฮะส่วนเรดฟิลด์ทาวน์ครับเอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูครับแล้วก็เป็นกัปตันทีมด้วยครับชาริแรมตี้ครับวิลเลียมซาลีบาลิซันโดมาติเนสไทเรลมาลาเซียครับบูบากากามาร่าคู่กับมิเชลซาดิเล็กครับ ปีกขวาเป็นเชงกิรูแดครับลินเดลอมแล้วก็ปีกซ้ายเป็นเปยิซี่ครับหน้าเป้าเป็นเกลฮาร์ดวันนี้เนี่ยทางด้านของคาวิฟิลิปยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับเนื่องจากเพิ่งย้ายมาไม่กี่ session เท่านั้นครับ สองสาม วันอาจจะยังซ้อมไม่เต็มที่ครับแล้วก็อีกอย่างคือมิเชลซาดิเล็กเขาต้องการที่จะลงในเกมนี้ด้วยครับก็เลยให้เป็นชุดหลักชุดเต็มของเราไปก่อนแล้วกันเอาละครับเกมกำลังจะเริ่มครับคอมพิวเตอร์ชิลเริ่มต้นเลยครับที่เรดฟิลด์ทาวน์เคลียร์บอล
Feet that makes him such a good player.
มาด้าน ข้างครับซัมเมอร์วิลอู่และแทงมาที่เมาเปเจอกับ
He's got a play inside
ด้านของซาลิบา แล้วจังหวะนี้หลุดมาเสาสองหยอดมาจากเอดูอาร์เมนดี้รับสบายเลยครับ และขว้างเร็วมาเลยออกมาด้านข้างเปิดเข้าด้านใน แล้วชิงมา หนึ่งสอง ออกมาสวยมากๆใช้เร็วมาเลเซียจังหวะนี้เปิดคอสมาทางขวาเติมมาแล้วครับที่อุนแดสวยมากๆเชงกิสอุนแดเท้าขวาก็กดและเรียบร้อยโอ้โห รีดูเต็ดครับตั้งตัวไม่ทันเลยครับโดนสวนกลับออกมา โอ้โหค่อนข้างที่จะแม่นยำมากสำหรับเรดฟิลด์ทาวน์กันแล้วเป็นเชงกิสอุนแดครับโอ้โหปิดฉากประตูแรกให้จนได้นะครับ
And it's all about the pace on the they were so quick to break out from their defensive position,
ดูครับ คือ ต้องชมจังหวะ น่าจะเป็นมาเลเซีย
and the movement is good, making for a comfortable finish.
หรือเปล่าหรือใครที่แทง เข้ามาตรงกลางให้ลินเดลอมแล้ว
Great goal.
โอ้โหลินเดลอมจับบอลจริงๆมันยากครับลูกมันแรงมากแล้วก็อุนแดครับโอ้หลุดมาจังหวะนี้ถือว่าเรียบร้อยไปเลยครับหนึ่งศูนย์แล้วครับ รวดเร็วจริงๆครับเกมนี้สิบเอ็ดนาทีเท่านั้นแหละฮะแล้วฟิมปงยกมาจังหวะนี้ออกมาด้านขวาลิซานโดมาร์ติเนสหลุดตำแหน่งออกมาแล้วจังหวะนี้กวาดเลยลิซานโดมาร์ติเนสโอ้โหใช้ลูกหนักเข้าสู้เสียตำแหน่งไปแล้วจะจำเป็นต้องกวาดครับแล้วเปิดเข้ามาจังหวะนี้มงได้ที่กามาร่าแล้วสวนกลับแล้วมาเลเซียอยู่คนเดียวด้านหน้าไม่มีคนช่วยเติมเลยมาเลเซีย ซาลิบาออกขวาไป ลิซานโดมาร์ติเนส ลิซานโดมาร์ติเนสอู่เลี้ยงเข้ามาเองครับอืมเอาตัวรอดได้เก่งครับมาร์ติเนส แล้วซาดิเล็ก ซาดิเล็กจี้มาแล้วไม่มีคนมาอยู่ซาดิเล็กไปเองเท้าซ้ายเปิดได้ดีแค่ไหนเปิดเข้ามาตรงกลางแล้วโอ้โหโดนชกออกไป ฟาคุนโดครับโป่งมาซาดิเล็กเท้าขวาไม่ถนัดเท่าไหร่เจอสไลด์จากด้านหลังไปและสุดท้ายเป็นลิซานโดมาร์ติเนสมาช่วยได้ทัน ลิซานโดมาร์ติเนสเปิดแทงเข้ามาสวย ลินเดลอมครับพลิกมาแล้วลินเดลอมแทงต่อให้เกลฮาร์ดดีมากๆเกลฮาร์ดเท้าซ้ายเกลฮาร์ดหักเข้ามาเปิดออกมาซ้ายสุดฟาคุนโดเห็นมาเลเซียเติมมาแล้วมาเลเซียเติมมาดีมากแล้วกดแล้วโอ้โหบอลมันผ่านหน้าประตูไปโอ้โห และจะเปลี่ยนตัวครับด้านของเรดฟิลทาครับเป็นลินเดลอมครับโดนถอดออกไปเป็นไรอันเคนครับลงมาแทนเปิดโค้งเข้าไปตรงกลางแล้วขึ้นโขกไม่ถึงครับพักบอลออกมา เกลฮาร์ดยังเก็บบอลได้ครับเปิดเข้าไปด้านในเปิดกลับมาที่เมาเปเมาเปเปิดมาแล้วซาลิบาเก็บอีกแล้วเอาซาลิบาโดนแย่ด้านหลังแล้วไม่ฟาวเหลืออาจารย์อาจารย์ไม่ฟาวแล้วเปิดเข้ามาต้องชิปออกไปแล้วมงเคลียร์มาก่อนจังหวะนี้ปาดต่อแล้วสวนกลับเลยครับที่อุนแดอุนแดเห็นเกลฮาร์ดเกลฮาร์ดเอาตัวรอดได้เก่งเกลฮาร์ดอ้อมมาที่ฟาคุนโดสวยงามมากฟาคุนโดเปยิสตี้เยี่ยวยิงแล้วโถโดนเซฟ ฟิมปง ฟิมปงเปิดติดแล้วลิซาโดไปที่พักอกแล้วสวนกลับแล้วจังหวะนี้ฟาคุนโดเปิดเข้าด้านใน ชิง หนึ่งสอง แล้วมาที่ไรอันเคนแทงออกไปมาที่เกลฮาร์ดโอแล้วไม่ได้ต่อครับผู้สินปอกหมดตรงนี้เลยครับ โอ้แต่ก็ยังเป็นแชมป์ของเรดฟิลด์ทาวน์ครับเฉือนมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
Well, it's
โอ้เป็นเกมที่ยิงกันไม่เยอะนะแต่ว่า รูปแบบการเล่นในเกมค่อนข้างเดือดเลยครับและเฉือนมาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
Those fans as well.
Now for the trophy lift.
รับถ้วยเรียบร้อยครับ ไปดูอาร์เบนดี้ครับ
And with friends and family in attendance, you've always got to really.
ก็ถือว่าเป็นอีก หนึ่ง achievement เลย ครับ เนี่ยครับอย่างที่บอกไปนะครับเกมวันนี้เนี่ยครองบอลก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ห่างกันเยอะเท่าไหร่ครับแต่ว่าจังหวะยิงเนี่ยก็ไม่ได้มีเยอะด้วยนะคือค่อนข้างสูสีนะครับโอกาสเรดฟิลด์ทาวน์อาจจะดูเยอะกว่านิดนึงครับคือห้าครั้งต่อหนึ่งครั้งแต่แบบ มันก็ไม่ได้ยิงแบบเข้ากรอบจังๆขนาดนั้นเลยครับกลายเป็นว่าเกมนี้ค่อนข้างอึดอัดนะครับสุดท้ายเนี่ยก็จบกันไปที่ หนึ่งศูนย์ แล้วเป็นแชมป์ของเรดฟิลด์ทาวน์ครับเอาละครับผมก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเจอกันใหม่ใน part ต่อไปแล้วกันนะครับผมสำหรับ FIFA 22 เรดฟิลด์ทาวน์นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่ part หน้า part หน้าเรามาลุ้นกันว่าเปิดตัวครั้งแรกของคาวินเฟลิปจะเป็นอย่างไรสำหรับเรดฟิลด์ทาวน์แต่ผมบอกเลยว่าชุดกองหลังกับกลางรับตอนนี้เราค่อนข้างแน่นปักนะถ้าเกิดมีเงินเพิ่มอาจจะไปซื้อในส่วนของปีกมาเพิ่มก็ได้ครับหรืออาจจะเป็นกองหน้าสำรองมาเพิ่มก็ต้องรอดูแหละแต่ว่าตอนนี้ผมพึงพอใจกับกลุ่มกำลังในปีสุดท้ายปีนี้มากๆครับต้องมาดูครับว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนสำหรับปีนี้ครับสำหรับเรดฟิลด์ทาวน์เจอกันใหม่คลิปหน้าครับรับชมมีความสุขครับสนุกการเล่นเกมแล้วมาต่อใน part ต่อไปครับบ๊ายบายครับ